เราจะเห็นว่าบ้านเมืองเราเนี่ยไม่ได้ด้อยไปกับใครเลย คนของเราก็ไม่ด้อยกว่าใครเลย เพียงแต่ เราต้องคิดให้เป็น แล้วก็ทำในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับบ้านกับเมืองนะลูกนะนะ ผมก็ขอฝากเรื่อง ประเทศเป็นอะไรที่ ใช่ไหมลูก เคารพในสถาบันหลักของชาติใช่ไหมลูก นั่นคือประเทศไทยนะ นี่คือประเทศไทยผมย้ำกี่ทีกี่ทีนี่ประเทศไทยเกิดที่นี่กินที่นี่หากินแล้วก็ตายกันที่นี่ เราอย่าทำลายสิ่งที่เรามีอยู่แล้วเลยสร้างสิ่งที่มีอยู่แล้วให้มันพัฒนาไปสู่การมีอะไรที่ดีขึ้นในอนาคตจะดีกว่าลุงฝากไว้แค่นี้แหละเข้าใจนะลูกนะ
เข้าใจนะลูกนะเสียงเข้มแข็งมั่นคงมากนะครับนั่นคือที่ตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลงพื้นที่โดยทันทีที่ถึงนะครับท่านนายกก็เยี่ยมชมและก็ชิมผลิตภัณฑ์ของดีชุมชนอย่างเช่นน้ำพริกกุ้งเสียบข้าวยำทรงเครื่องข้าวเหนียวสังขยาสับปะรดกวนนายกชิมน้ำพริกกุ้งเสียบแล้วก็ยกนิ้วบอกว่าอร่อยมากอร่อยมากนี่จริงๆแล้วก็บอกว่าอร่อยจังหู้สุดยอดนะครับนายกพูดอย่างนั้นด้วยสวมบทเชฟทำโรตีชิมโรตีพร้อมก็บอกว่าผมกินได้หมดทุกภาคดูแลคนทุกภาคดูแลทั้งประเทศขอให้สะอาดก็แล้วกันนายกพูดเสียงดังชมอร่อยจังหู้สุดยอดต่อจากนั้นนายกได้ชิมกาแฟโบราณซึ่งด้วยความที่กาแฟร้อนมากลวกปากเล็กน้อยก่อนที่นายกจะรีบบอกว่าร้อนร้อน พร้อมรีบหาที่วางแก้วเรียกเสียงหัวเราะให้กับชาวบ้านจากนั้นนายกก็เขียนลายเซ็นบนภาพวาดผ้าบาติกแล้วก็ภาพถ่ายเป็นที่ระลึกบริเวณสะพานจุดชมวิวโดยหลังจากที่ถ่ายภาพหมู่นายกก็ได้แอคท่าถ่ายภาพเดี่ยวและกล่าวอย่างอารมณ์ดีว่าถ้าให้ดีกว่านี้จะเอากางเกงว่ายน้ำขาสั้นมาสักตัวหนึ่งนะครับนายกบอกว่าขอให้ยิ้มด้วยเมืองไทยสมายสมายไม่ใช่สยองก็เรียกเสียงฮาเฮได้พอสมควรนะครับนายกใส่เสื้อเป็นลายขอครับนายกโพสท่าถ่ายรูประหว่างตรวจเยี่ยมวิถีชุมชนท่องเที่ยวบ้านคลองรูด คลองน้ำใสตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองกระบี่จังหวัดกระบี่เมื่อวานเนี่ยนะครับก่อนประชุมครม.นอกสถานที่วันที่สิบหกวันนี้จะเริ่มต้นขึ้น เสื้อผ้าไทยลายขอเนี่ยก็เป็นลายตาขอนะครับลายขอคือลายตาขอเป็นลายที่ตาขอเนี่ยดูก็เหมือนตัว S ตัว S เนี่ยเป็นพระนามของฟ้าหญิงสิริวัณวลีด้วยนะครับก็ทรงออกแบบลายตาขอนี้ไว้กับผ้าไทยซึ่งนายกก็สวมใส่ในวันที่ไปครม.นอกสถานที่อย่างที่ว่านะครับ